มีความรู้สึกว่าเอ่อทางแบงก์อะเขาใส่ใจลูกค้าดีค่ะ ลูกค้าส่วนมากอะบางคนอะเหมือนมีหนี้นอกระบบอย่างเงี้ย แล้วก็เขาสามารถเอาลูกค้าในกลุ่มเนี้ยค่ะ เข้ามาอยู่ในระบบอะคิดว่าแบบ คิดว่าดีอะ สวัสดีค่ะ ชื่อสุดารัตน์พานช้างนะคะ บ้านขนมปลายนาค่ะทำเบเกอรี่ขายค่ะ เริ่มแรกคือชอบทาน แล้วก็ อยากทำเป็นก็เลยไปเรียนค่ะ ไปโรงเรียนมาสองคอร์ส แล้วก็ ทำกินเอง แล้วก็เอาไปฝากคนนั้นคนนี้ แล้วเขาบอกว่าอร่อยชอบ เราก็เลยหัดทำขายตั้งแต่ตอนนั้น ตอนนี้แทบจะเป็นรายได้หลักไปแล้วค่ะ ด้วยความที่เวลาเราเปิดออเดอร์ขาย เราก็จะรู้ limit เราว่าเราจะทำได้แค่เนี้ย เราก็จะบอกว่าเราปิดเตาแล้วนะ เราจะรับแค่นี้ สามสิบ กล่อง แล้วก็ลูกค้าคนอื่นที่เขาอยากกินอ่ะ มันเราทำให้ไม่ได้เงี้ย ก็เลย แบบว่ามีความคิดขึ้นมาว่า เราจะต้องเพิ่มเครื่องมือละ จะต้องหาอุปกรณ์เพิ่ม จะต้องขยายห้องทำขนม เพื่อที่จะได้แบบยอดขายเพิ่มขึ้นเงี้ยค่ะ ก็เลย เริ่มเริ่มที่จะไปที่แบงก์แล้วก็ปรึกษา แล้วก็ขอกู้มา ก็จะเป็นเตาอบสองตัวค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องผสมแป้ง จากเมื่อก่อนใช้แบบเป็นมือถือตีเครื่องเล็กๆ ก็จะเป็นตัวใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็ตอบรับได้ดีค่ะ ด้วยความที่เราเราผลิตพอส่งเขาอะเขาสั่งมาเท่าไหร่เราก็ส่งให้ได้หมดอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าโอเค แทบจะโตมาสักแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้อะถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะคะ ถ้าเทียบกับตอนนี้ก็คือเราอุปกรณ์เราพร้อม ก็ทำให้แบบเราทำขนมได้เยอะขึ้นอย่างเงี้ย ยอดขายก็เพิ่มขึ้น ช่วงนั้นทำขนมเบรกไปส่ง ช่วงที่เขามีอบรมสัญจร แล้วเราก็ได้มีโอกาสที่แบบว่าไปนั่งฟังเขา ทีแรกก็คิดคิดว่าฟังก็น่าจะเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบแบงค์แบงค์อื่นที่เขาหายลูกค้าหายอดอะค่ะ แต่แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้รู้สึกว่าแบบฟังแล้วแบบ สนุกด้วย แล้วก็ได้ความรู้ด้วย ได้เอามาใช้จริงอะ อย่าง ช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะเนาะ ไม่ว่าจากในมือถือจากสื่อนั่นนู่นนี่อะ ออนไลน์เอยอะไรเอยอะ คือแค่กดเข้าไปอะ มันก็ดูดเงินไปแล้วอะ ในวันที่อบรมตังโตเขาก็จะมีบอกว่ามีแนะนำมีบอกอะไรเงี้ยว่าเออให้เตือนนะระวังนะว่าอย่ากดอย่าอะไรเงี้ย เมื่อก่อนยังไม่ได้ทำบัญชีรายรับรายจ่าย แล้วก็ถ้าเทียบกับตอนนี้ที่ทำอะนะ เมื่อก่อนติดลบค่ะ เพราะว่ามีกินมีเที่ยวมีนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ย ซื้อหวยค่ะ อยากรวยเนาะจะซื้อหวย จะลดไปได้ครึ่งนึงเลยนะ พยายามลดอะจากแบบเดือนนึงก็ซื้อน่าจะ สามพัน ได้ อาจจะแบบดูไม่เยอะสำหรับคนอื่น แต่แบบสำหรับเราถ้าแบบเรามีรายจ่ายหลายๆอย่างอะ ก็ถือว่าเยอะ ลดได้ครึ่งนึงก็ยังแบบได้เอาไปทำอย่างอื่นนะคะ พอ พอทำบัญชีรายรับรายจ่ายขึ้นมา ก็เริ่มมีเงินเก็บขึ้น ถือว่าสำคัญนะคะ เพราะว่ามัน มันผูกเกี่ยวกับอนาคตเลยอะ ถ้าเราแบบ มีเงินมาแล้วแบบมัน มันไม่พอสำหรับอนาคตที่แบบว่าข้างหน้า ก็เลย เริ่ม เริ่มลด ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นอะออก ดีแล้วที่แบบว่าแนะนำให้ไปอะไรอย่างเงี้ย เพราะแบบว่าช่วยได้เยอะเหมือนกันค่ะ จริงๆ เพราะว่าตัวเองไปได้ฟังมาแล้ว แล้วเอามาใช้เอง ก็เลยคิดว่ามีประโยชน์แหละ ถ้าเกิดว่าคนอื่นน่ะเขาได้ ได้เข้าอบรมแล้วแบบได้ ได้รับรู้เหมือนเราอ่ะ ก็เลยแบบอยากแนะนำอะไรเงี้ย เวลาไปเจอ ลูกค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบเขาก็เป็นลูกค้าเรา แล้วเขาก็ขายของเหมือนเราอะไรเงี้ย ก็จะแนะนำ ว่า มีโครงการนี้นะอะไรเงี้ย เขาก็มี มีคนสนใจก็มี ไม่รู้ว่าด้วยอายุด้วยวัยเท่านี้ เราจะสามารถทำงานเก็บเงินไปได้อีกถึงอายุเท่าไหร่ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราควรจะเก็บตั้งแต่อายุเท่านี้อายุน้อยๆอ่ะ เพราะว่าถ้าแก่ตัวไปอ่ะมันโอกาสที่จะเก็บได้เท่านี้มันน่าจะไม่มี
ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ